พระงดบิณฑบาตช่วงโควิด ต้องต้มบะหมี่ฉันเอง ดันเจอรสเผ็ดแซ่บจนปากเบิน เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคมที่ผ่านมา ได้มีผู้ใช้ Facebook ใช้ชื่อว่า อัชวิน งามนิธิพชรพล ได้เปิดเผยเรื่องราวที่ไม่รู้ว่าจะฮาหรือเห็นใจดี กรณีที่พระสงฆ์รูปหนึ่งได้เกิดอาการเผ็ดจนปากเบิน หลังต้มบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปกินแทน เพราะช่วงนี้เป็นช่วงที่สถานการณ์โควิดระบาดอย่างรุนแรงทำให้พระสงฆ์ต้องงดเดินบิณฑบาตชั่วคราว โดยผู้โพสต์ได้เปิดเผยว่า พระรูปดังกล่าวฉันบะหมี่ที่ญาติโยมถวายให้ แต่ไปเจอรสเผ็ดเข้าทำให้เกิดอาการตามในรูป พร้อมระบุข้อความว่า อย่าหาเอาไปถวายพระเด้อสงสารท่าน ช่วงนี้พระบิณฑบาตไม่ได้ ต้องทำมาม่าฉันเองบ้างในบางมื้อ ถึงจะไม่ค่อยถูกต้องเท่าไหร่ แต่เราต้องเข้าใจว่าท่านต้องปรับตัวตามสถานการณ์ครับ ไม่ดราม่านะครับ พระไม่สามารถเลือกฉันได้โยมถวายมาท่านก็ต้องฉันครับ ทั้งนี้ภาพดังกล่าวถูกแชร์ออกไปจนกลายเป็นไวรัลชั่วข้ามคืน ซึ่งก็มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นจำนวนมาก ส่วนใหญ่ให้ข้อมูลป้องกันดราม่า เรื่องพระปรุงอาหารฉันเองนั้น สามารถทำได้หากมีความจำเป็นในช่วงสงคราม หรือเกิดโรคระบาดนั่นเอง